ขอกุ้งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ได้เวลา Yai Lin ก็มาคือเก่ากับพี่น้อง ก่อนอื่นกะกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะบ่ว่าบ้านพี่เมืองน้องโซนยุโรปโซนเอเชีย คนไทยอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศทั่วโลกค่ะ ทุกเชื้อชาติศาสนา Yai Lin ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจมาเม้น มาติมาชมนะมื้อนี้ Yai Lin สิพากิน ตำเกาเหลาทะเลเดือดค่ะพี่น้อง โอ้ ฮ้อนๆจังซี่ก็ขอชื่นใจเด้อค่ะพี่น้อง มันเมื่อยหลายมันฮ้อนแฮงอยู่เมืองไทยพี่น้องเอ้ยพัทยาน่ะฮ้อนอบอ้าวขนาดเลย ขอความสดชื่นแหน่จักหน่อย มักค่ะพี่น้อง โอ้ยชื่นใจ มาค่ะบาดนี้ ไปเริ่มแรกเอาหยังก่อน เทิงมือเทิงอีหยังเลยเด้อพี่น้องสารพัด ขอกุ้งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เทิงแซ่บเทิงนัว ข้าวโพดอ่อนๆค่ะพี่น้องเอ้ย เนื้อกุ้งก็เด้งๆ หวานๆข้าวโพดก็แห้งหวานพี่น้องน้ำมันแตกเสียงดังสั่วๆอยู่ หมูยอค่ะหมูยอ ตอนหน่อยวะค่ะ เนี่ย แบบว่า กัดเข้าไปนี่พี่น้อง เด้งๆ กินสมุนไพร หอมขึ้นมาติดจมูกด้วยพี่น้อง ครับ อันนี้ก็ลูกชิ้นปลาหมึก กรุบกรุบ ได้รสชาติถึงเนื้อปลาหมึกอีหลีพี่น้อง ความเผ็ดความนัวนี่มาเต็ม ที่นี่ สิขอ บักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง กับข้าวโพด มันช่างลงตัวจริงๆพี่น้องเอ้ย ความเปรี้ยว ของมะม่วงน้ำดอกไม้ ตัดรส เดือข้าวโพดอ่อน เข้าไปนี่มันละมุนเลยพี่น้อง บ่เปรี้ยวเกิน บ่หวานเกิน โอ้ย แถมท้าย น้ำนัว ปลาร้า กับลูกชิ้นนี่พี่น้องบัดนี้ ชิ้นปลาหมึก สุดคำบรรยาย ก๋วยเจี๊ยบ บ่แม่นตัวน้อยเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ หวานหวานเด้งเด้ง ถั่วพูสดๆ มาแซ่บมานวดนำกันได้พี่น้องเอ้ย ก็อยากใส่หลายกว่านี้อยู่ดอกพี่น้องของอ่ะ แต่ว่า มันมีอย่างละนิดละหน่อยอีหลี ขอโทษหลายๆค่ะ ข้าวโพดกับข้าวโพด หวาน หอมพี่น้อง คัก ลงโตทุกอย่าง เบิ่งตอนหมูย่อยายหลิน หมูย่ออุบลคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่บ่ใหญ่บ่เอา หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ บ่กล้าหูบจั่งซี้เด้อพี่น้องย่านสมักย่านสำลักค่ะเพราะว่ารสจัดแฮง <coughs> ก็ฮู้อยู่ว่า Yai Lin กินเผ็ดพี่น้อง เดี๋ยวหูบเข้าไปสิเป็นเรื่อง <laughs> จะแม่นแซ่บจะแม่นลงโตคัก มาค่ะพี่น้องเอ้ยมามามา บ่แซ่บจะสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง ขนาดเนี่ย บอกคำเดียวว่าแซ่บ เนี่ยจ้ะพี่น้อง กุ้งกุ้งกุ้ง เวลา ค่ะ ข้าวโพดค่ะ หวานอีหลี อ่อน ข้าวโพดอ่อน ทั้งสดทั้งหวาน พี่น้องเบิ่งหน้ามัน อยากสดเด้แต่ย่านสมัครพี่น้อง อยากจะสดน้ำมันใจจะขาดแต่กลัวสำลัก มันเผ็ด โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะ อยากสดแต่บ่กล้าย่านสมัคร ความเผ็ด พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเมื่อยการเมื่อยงานมา ง่วงเหงาหาวนอนเด้อพี่น้องเอ้ย กินแบบ Yai Lin รับรองตาใสหม่องก้องตามปานตาตั๊กแตน มันเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มาก ลูกชิ้นปลาหมึก สวรรค์อยู่ข้างหน้าพี่น้อง สายกินละมาเด้อ แซ่บ ผู้ใดดื่มเป็นกะกับแกล้มอย่างดีเลยล่ะพี่น้อง มามาหมูยอ มากุ้ง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งกุ้ง Yai Lin จะมันได้รสชาติก็ ข้าวโพดค่ะข้าวโพด คลิปนี้ Yai Lin ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Yai Lin PATTAYA นำเด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ